สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามาชมงานแปลงสวยๆนะคะ รีวิวจากทางร้านตั้มออโต้ช็อปนะคะ คันนี้จะเป็นรถ All New นะคะ สองพันสิบสอง ตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Space Cab นะคะ เป็นรถตัวเตี้ย รถเป็น X Series อยู่แล้วนะคะ วันนี้มาอัพชายล่างเป็นตัวสเทลนะคะ เป็นชุดกันชนหน้านะคะ พร้อมไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวฝาครอบไฟตัดหมอกนะคะ ชายล่างแล้วก็ตัวสเกิร์ตจะเป็นตัดสเทลนะคะ ตัวนี้จะเป็นแปลงเตี้ยด้วยนะคะ ในรูปแบบสเต็ปใส่ไฟเดิมกระจังเดิมนะคะ ของ All New สองพันสิบสอง ถึง สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ นี่สวยๆเลย แล้วก็ลูกค้าเลือกตรงโครเมียมนะคะ ให้เป็นเส้นสีแดงนะคะ เพื่อจะได้รับกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันที่เป็นของ X Series ของ All New โดยตรงเลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆ เป็นงาน อ่าตัดต่อนะคะ งานแปลงนะคะ แล้วก็กันชนก็จะสนิทเข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ งานสีเป็นสีระบบ ทู เค นี่สวยๆเลยค่ะ ใส่กับไฟเดิมกระจังเดิมได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูง พี่ๆสามารถสอบถามสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ นี่มีทุกแบบเลยนะคะ อยากได้ตัดต่อแบบไหนนะคะ อยากใส่แบบไหนเราก็จัดให้ได้นะคะ ตัวยางสักรองสเกิร์ตเราใช้เป็นของแท้นะคะ พร้อมยางพร้อมกาวติดตั้งด้วยกาว สาม เอ็ม แท้นะคะ ลงน้ำยาไพรเมอร์ให้ความแน่นหนามากขึ้นนะคะ สวยๆหนึ่งคัน ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งคันนี้นะคะ ฝากกดติดตามผลงานร้านตั้มออโต้ช็อปไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ